โอ้โหขนาดสิ้นชีวิตยังมีความเป็นห่วงพวกเรา
ขอให้ดวงวิญญาณ ของพระครูมังสิงทู จงไปสู่ภพภูมิที่ดี พวกเราจะรับหน้าที่นี้ และทำมันให้ดีที่สุดขอรับ
คำว่าครู ย่อมมีความรักและผูกพันกับศิษย์ทุกคน จะเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ ด้วยเจ้าทั้งสาม สมต้องลักษณะผู้นำทั้งสิ้น จะให้ใครเล่า เป็นผู้นำเป็นกษัตริย์ในแผ่นดินตองอูแห่งนี้ เจ้ามีการคิดเห็นประการใด
ถ้าครูตัดสินใจไม่ได้อย่ามามองทั้งผมนะ ตำแหน่งนี้ผมรับไม่ได้ครับ กลัวประชาชนจะหนีออกจากเมืองหมด
ตาขยี
ขอรับท่านครู
เม่งกยินโย
ขอรับ
แล้วก็ มังสินถู เจ้าคิดเห็นประการใด
สำหรับเมงกยินโย มิอาจสามารถเสนอตน อยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งได้ คิดเห็นว่า ผู้ใหญ่ ย่อมมีความคิด ที่สำคัญ และเล็งเห็นว่าใครเหมาะกับตำแหน่งใดเสียมากกว่าขอรับ
ข้าตาขยีเองก็เช่นกัน สุดแล้วแต่ความเหมาะสม ในสายตาของท่านครูเถิดขอรับ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเจ้า คำใดที่ครูกล่าว อย่าได้คิดว่าครู เลือกที่รักมักที่ชัง มังสินทูมีความเก่งกล้า เพลงทวนในพื้นแผ่นดินนี้หาที่จับไม่ได้ ตาขยี เจ้ามีฝีไม้ลายมือในเพลงดาบ ถ้าเจ้าสองคนเป็นแขนซ้ายแขนขวา ตองอูก็คงจะรุ่งเรืองสืบต่อไป ลักษณะผู้นำในสายตาของครู ที่ไม่เคยมองใครผิดแม้แต่ครั้งเดียว กษัตริย์ขึ้นครองตองอู ครูขอแต่งตั้งให้ เมงกยินโย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าครูนะ
แม้ถ้าหากว่า พระครูเห็นสมควร ว่าเมงกยินโย มีมันสมองและกลยุทธ์ ที่จะนำพาชาติบ้านเมือง อยู่รอดปลอดภัยและเจริญรุ่งเรือง คำสัตย์ปฏิญญาณของเมงกยินโย ขอใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน จะปกครองแผ่นดินนี้ เยี่ยงกับ ชีพของตน
ถ้าเช่นนั้น กษัตริย์ของตองอูคือเมงกยินโย สิ่งที่พ่อบ้านตองอูห่วงใยนั่นคือบุตรสาว เมียวตองยินอยู่ณที่บ้านหันษา จะต้องจัดบุคคลสำคัญที่มีฝีมือ เดินทางนำเสลียงไปต้อนรับนางกลับเข้าสู่เมืองตองอู สิทธิ์เห็นว่าใคร ที่จะขันอาสา เป็นองครักษ์พิทักษ์นาง การนี้ ครูจะให้พวกเจ้าตัดสินใจ
ผมไปไม่ไหวครับขาเจ็บ
กูรู้ สภาพมึงนะต้องอยู่กับกู
ตั้งหลายโลใครจะไป
เจ้ามีความคิดเห็นประการใด
แล้วแต่ท่านครูดูด้วยความเหมาะสมแต่ถ้าว่าเป็นการตัดสินใจของศิษย์ทั้งสาม ท่านเมงกยินโย ท่านมีความคิดเห็นเช่นไรบ้างเล่า แล้วท่านมังสินทูเล่า ออกความคิดเห็นกันได้เลย
ท่านครูลองถามคนนู้นเขาดู ดูแล้วเขาจะสนิท มากไม่ใช่เหรอ
เจ้าสองคนพูด
โอ้โห มีประชดมีประชด
ปล่อยเขาไป
เขาสอน
เหมือนกับรู้บางสิ่งบางอย่าง
เขาสอนเตะบอลกันอยู่นี่
มังสินทู
อ๋อ ก็ก็ชอบเล่นบอลเขาไม่ชอบเล่นรักบี้อย่างแกสิ
ครูจะให้เจ้า เดินทางไปบ้านหันษา ไปรับเมียวตองหยิน ด้วยกองเกียรติยศเสลี่ยง เจ้า เป็นองครักษ์เดินทางไปรับนาง แต่เพื่อไม่ให้ เสียด้วยสหายของเจ้าผู้รักมั่น การไปด้วยบุรุษเพศ ครูเห็นว่าไม่สมควร สายตาของเจ้ามังสินทูมันคมนัก
โอ้
บุตรอันสำคัญของพ่อบ้านตองอู จะต้องมาที่นี่ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ ฉะนั้นอย่าหาว่าครู ลำเอียงในตัวเจ้า เพศบรรพชิต ขอให้เจ้า ไปในลักษณะ เป็นองค์พระไป
อ้าว ก็แวะโรงแรมไม่ได้สิทีนี้
ถ้าเป็นเพศฆราวาส เจ้าอาจจะทำการที่ไม่เหมาะสม บวชซะนะลูกนะ ไปเป็นพระจะปลอดภัย เพื่อนเพื่อนก็จะสบายใจ พาเมียวตองหยิน มาหาครูด้วยนะลูก
เอากางเกงยีนติดไปด้วยเอาหมวกติดไปใบนึง เอากางเกงยีนติดไปด้วยเอาแวะเลย
เอ๊ พระสมัยนี้เตะบอลได้ไหมหนอ พระห่มผ้าเหลือง จะไม่สมรวมกระมัง ถ้าจะไปสอนสีกาเตะบอล
นี่ นี่พระที่ไหนที่มาเตะบอล
ทำไม
พระสมัยนี้ก็ตีกอล์ฟกันทั้งนั้น
แล้วเจอกัน
ท่านมังสินทู หวังว่าในการเป็นบรรพชิตของท่านครั้งนี้ คงจะคิดอะไรได้หลายๆอย่างนะ
เมื่อรักคุด สุดแค่
ต้องผิดหวังในความรักมังสินทู
เอย แสนทวิน ต้องก้มหน้า น้ำตาริน เอย สิ้นไมตรี โอ ตะละแม่ คงแล เอย ข้านี้ ต้องโศกสัน พันทวี เอย มังสินทู ตัดใจพร้อม ยอมเป็นพระ เอ่ย มิรับรู้ หรือฟ้าประดิษฐ์ พิสดู เอ่ย กูตรอมใจ
นิจจา มังสินถู ต้องอยู่ในเพศบรรพชิต
ป่านนี้แล้ว ทำไมถึงนานนักนะ จะรู้ไหมเนี่ย
อะไร
ว่าอยากเป็นเจ้าสาวใจจะขาดอยู่แล้ว
นี่ฉันนั่งเย็บหมอนทั้งวันเลยเผื่อวันจะเป็นเจ้าสาวต้องหนุนหมอนใบนี้นะว่าแต่ว่าแต่ตระแม่เมียตอนยินเนี่ยสงครามไปต้องนานแล้วยังไม่ได้ข่าวข่าวเลยว่าชนะหรือแพ้
อ๋อ ทำไม
ได้โปรดตะละแม่ บัดนี้กองเกียรติยศ แห่แหนกันมามากมาย
อุ้ย
แสดงว่าพวกเรา ได้ชัยชนะแล้วตะละแม่
อุ้ยแต่แล้วแต่งตัวเลยแต่งตัวเลย
ข้าต้องทำอะไรบ้าง ข้าเป็นยังไงบ้าง
แต่งตัวรอเป็นเจ้าสาวสวยเต็มที่เลยดีใจด้วย
ขอบใจนะพี่เมียวสี ข้าดีใจที่สุดเลย
จ้า ว่าเป๊ะเวอร์เลยค่ะสวยๆค่ะ
ถ้าท่านพี่มังสินทูมาเห็นจะต้องดีใจแน่ๆ
ใช่ เอ๊ะทำไมเงียบๆล่ะ
ดูอะไรฮะ
ชนะกลับมาแล้วก็น่าจะ
ท่านพี่มังสินทู ทำไมเล่า จึงมาด้วยสภาพเช่นนี้ หรือว่าพี่ท่านแพ้ทัพ จนกระทั่งต้องเป็นพระเพื่อหนีความตายแบบนั้นหรือเปล่า เจรจาให้ข้ารู้ที
เมียวตองยินอย่าได้คิดสำคัญผิดไป ทัพครั้งนี้โมนยิน แตกพ่ายมิเป็นท่า เราได้รับชัยชนะ ตองอู
เอ้ย
จะเป็นประเทศ
แต่
ที่มีแต่ความยิ่งใหญ่ ไปด้วยชาติศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์
แต่ข้าพเจ้าไม่แจ้งใจ เหตุใดท่านพี่จึงต้องห่มผ้าเหลือง มาเยี่ยงพระเช่นนี้ แล้ว ท่านพ่อเล่า ท่านพ่อกลับมาด้วยหรือเปล่าท่านพ่ออยู่ที่ใดข้าพเจ้าเตรียมกับข้าวขาวหวานไว้รอ
ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจ พ่อบ้านสีตองอู สิ้นชีวิตกลางสมรภูมิรบ
ท่านพ่อ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นๆ เป็นความจริงเหรอ
อย่าได้เสียใจไปเลย ข้าพเจ้ามีภารกิจ ที่ต้องรับแม่หญิงเมียวตองยิน เข้าสู่พระมหาเสวตฉัตร เคียงข้างด้วยองค์พระมหากษัตริย์เมงกยินโย สามผู้กล้ามีความเหมาะสมในการปกครองแผ่นดิน หากแต่เพียงหนึ่งเดียว คือผู้ที่ต้องเสียสละ ด้วยภาระอันยิ่งใหญ่นั้นรอรับ เหมียวตองยิน ข้าพเจ้า บวชเป็นพระ ก็ยังคงจักดีเสียกว่าเป็นขุนพลผู้กล้า ที่มีแต่ความตรอมใจ หากเมื่อจะหักหานน้ำใจ เมงกยินโย ก็เหมือนได้จากประหารกษัตริย์ให้จากต้องตรอมใจตาย แผ่นดินจะว่างพระประมุข ขอแม่หญิงเหมียวตองยิน จงได้ตัดใจจากข้าพเจ้าเสียเถิด
สรุป
ข้าพเจ้าขอยึดเอาพระศาสนาเป็นเรือนตาย ขออย่าได้นำเรื่องความรัก มาเอ่ยให้ข้าพเจ้าได้ยิน ในศาสนสถาน และให้แม่หญิง ครองรัก กับองค์พระมหากษัตริย์เมงกยินโย สืบไปทั่วนิรันดร์อนันตกาล
ไม่ พี่ ท่านอย่าทำอย่างนั้น ข้าพเจ้าเฝ้ารอพี่ท่านกลับมา เฝ้ารอที่พี่ท่านจะกลับมาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ ข้าพเจ้ารักพี่ท่าน ข้าพเจ้าขอเลือกพี่ท่าน พี่ท่านจะหาว่าข้าพเจ้าเป็นมารศาสนา เพราะข้าพเจ้าซื่อสัตย์กับคำพูดและความรู้สึกของตัวเองอย่างนั้นเหรอ ข้าพเจ้าไม่รักใคร ข้าพเจ้าก็จะไม่เลือกใครทั้งนั้น
ถ้าแม่หญิงจะคิดเช่นนั้น เมื่อข้าจะพาแม่หญิง ออกนอกราชฐานไปให้ไกลโพ้น แผ่นดินก็จะว่างกษัตริย์ เพราะเมงกยินโย จะได้ตรอมใจตาย
ค่อยๆคิดนะ
ข้าพเจ้าไม่มีทางเลือกแล้วนะ
มันเป็นไปแล้วอะจะทำยังไง
เราขอพร้อม ยอมเป็นพระ ขอตัดพันธะ ผูกพัน ขอหยุดหัวใจ ให้ไกลกัน ขอหยุดฝัน อยู่ใกล้ ที่เคยได้กอด ได้กก ยามนี้หัวอก กระอัก แม่ดอกฟ้า ที่น่ารัก แม่เอ๋ยอย่าหักยืนให้ จงหักดอกบัว ถวายพระ ชีวิตเจ้าจะปลอดภัย
โอ้สุดอาย สุดอาลัย เสมือนจะไกลจากลา เหมือนรัก จะหมด เวลา โทษเอ่ยน้ำตา ก็ไหล พี่สม กับเป็นผู้พระ รู้ชนะรู้จักแพ้ ทั้งที่ใจพี่ก็ แผล ก็ยังมีแต่ใจ โทษอายดอกฟาง จะต้องร่วง ทั้งที่เคยห่วง มาตลอด ยอมให้เขาเก็บ เอาไปกอด ยอมให้เขาเก็บ เอาไปกอด ดูหรือพอยอดยาใจ เหมือนพี่แกล้งทิ้ง ดอกฟ้า เอาไว้ ที่หน้า กองไฟ
ทำใจเถอะนะ โอ้โหสำรวมจริงๆตัวจริงให้มันสำรวมอย่างนี้เถอะ ฉันไปเป็นเพื่อน
พี่คอยดูนะพี่เมียวสี ข้าพเจ้าเมียวตองเย็น พ้นจากบิดา ท่านอา ข้าพเจ้าเมียวตองหยินผู้นี้ ก็มีสามารถคาดเดาได้ ว่าหัวใจของข้าพเจ้า จะมอบให้ใครได้อีกนอกจากท่านพี่มังสินโท
ทุกคนที่เนี่ย ก็ได้แต่นั่งรอการกลับ ของเมียวตองยิน ตามความประสงค์ของท่านพ่อบ้านตองอู อ้าว พระคุณเจ้ามาแล้ว เอ่อแล้ว เมียวตองยิน อ้าว หลานของข้าเมียวตองยิน บัดนี้ เจ้ามาถึงที่ โดยปลอดภัยแล้ว ก่อนที่ทุกอย่างจะทำตาม ความประสงค์ของพ่อบ้านตองอู เพื่อให้เมียวตองยิน ได้ปฏิบัติตามผู้เป็นพ่อ ข้าพเจ้ามาชีบาย อยากจะให้พระเดชพระคุณเจ้า ได้ลาสิกขาบทเสียก่อน ท่านจะได้มีโอกาส ให้เมียวตองยิน ได้เลือกบุคคลที่นางรัก เชิญเถิด พระคุณเจ้า
ขอบน้ำใจ พ่อครูมายีบาย นับแต่นี้ บ้านเมืองก็จะอยู่ความสันติสุข ขอให้เรา อยู่ในเพศบรรพชิต คงจะเป็นสุขอย่างถาวร
อ้าว พระคุณเจ้า ท่านกล่าวเหมือนน้อยใจบางสิ่งบางอย่าง ไหนเลยข้าเป็นครู จะนิ่งอยู่สบายใจได้ แต่ถ้าเป็นความประสงค์ของท่าน ข้าก็คงไม่สามารถจะขัด หลานรักของข้าเอ่ย เจ้าคงทราบความจนสิ้นแล้ว ว่าพ่อของเจ้า ต้องจากเจ้าไปโดยไม่มีวันกลับ แต่สิ่งที่ท่าน ได้สั่งเสียก่อนจะจากพวกเรา ทุกคนไม่มีใครที่จะปฏิเสธ แม้กระทั่งหลานซึ่งเป็นบุตรของท่าน ศิษย์ของครู ล้วนแล้ว แต่สมควรจะปกป้องชีวิตเจ้า เจ้าปรารถนาบุรุษไหน ปรารถนาบุรุษคนใด เจ้ามีสิทธิ์จะเลือกเป็นคู่ครอง แต่หากว่าเจ้าเอียงอายด้วยความเป็นสาว ไม่กล้าที่จะตอบต่อหน้าครู การตัดสินใจสำคัญที่สุดในชีวิตของเจ้า เจ้าเดินไปที่บุรุษคนนั้น คนนั้นจะเป็นเจ้าชีวิต เป็นคู่ชีวิตกับเจ้ายันตาย ปฏิบัติเถิดหลาน